สวัสดีนักเรียนเกรด six ทุกคนนะคะพบกับ teacher น้ำฝนเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราจะมาต่อเรื่องหรมนะคะหรือตัวหารร่วมมากนะคะ การหาหรมนั้นนะคะ ครูจะยกตัวอย่างเป็นการหาจำนวน10และ16นะคะ ตัวที่หาร10ลงตัวนะคะก็จะมี1นะคะ2 5และ10นะคะ จำนวนนับที่หาร16ลงตัวก็ได้แก่1นะคะ2 4 8และ16นะคะ วิธีที่นักเรียนจะหาได้ง่ายที่สุดก็คือ ยกตัวอย่าง10เลย1คูณกับ10ได้10 2คูณกับ5ได้10หมดแล้ว ถ้า16ก็คือ1คูณกับ16ได้16 2คูณกับ8ได้16 4คูณกับ4ได้16โอเคไหมคะ และหลังจากนั้นนะคะเรามาดูว่าตัวไหนบ้างที่มันซ้ำกันของ10และ16ก็จะมี1และ2นะคะ ดังนั้นตัวหารร่วมของ10และ16คือ1และ2จะเห็นว่า2เนี่ยคือมีค่ามากกว่า1ใช่ไหมคะเราก็จะเรียก2ว่าตัวหารร่วมมากของ10และ16โอเคไหมคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ การหาหรมนะคะของ16 20และ24โดยการหาตัวประกอบนะคะ ตัวแรกเลย16ก็คือมีอะไรบ้างคูณกันได้16ก็คือ1คูณกับ16 2คูณกับ8 4คูณกับ4ได้16นะคะต่อมา20 1กับ20 1คูณ20ได้20 2คูณ10ได้20 4คูณ5ได้20หมดแล้วต่อไป24นะคะก็มี1คูณ24ได้24 2คูณ12ได้24 3คูณ8ได้24 4 6ได้24หมดแล้วนะคะเรามาดูว่าตัวไหนซ้ำกันบ้างคะก็จะมี1 2และ4ใช่ไหมคะซ้ำกันดังนั้นเราก็จะเอาตัวที่มีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะดังนั้นเราเรียกว่า4คือหรมของ16 20และ24นั่นเอง ต่อไปเราไปดูวิธีการถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ แบบเดิมเลยแยกออกมาแบบนี้อันนี้เป็นการแยกอีกแบบนึงนะคะก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2นะคะได้16ใช่ไหม4คูณ4ได้26ใช่ไหม4 2ตัวอะไรคูณกันได้4ก็คือ2 2 2อันนี้คือเราจะแยกให้เป็น ตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะ ตัวไหนที่ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราก็แยกออกมาอีกใช่ไหมคะ ต่อมา20นะคะก็เป็น2คูณ10ได้20ใช่ไหมคะ10มันก็จะแยกมาเป็น2คูณ5แบบนี้2กับ5เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็จบ ต่อไป24 2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8 3 24เรามาดูว่าตัวไหนที่ซ้ำกันบ้าง ก็จะมี2ตัวที่1และ2ตัวที่2ถ้าเราแยกในกรณีแบบนี้เราต้องเอาจำนวนทั้งหมดที่ซ้ำกันมาคูณกัน ใน3แถวนี้นะคะ1หลักนะใช่ไหมตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เนี่ยรวมกันเป็น1ตัวแล้วก็ตัวที่4 5 6ตัวนี้ก็รวมกันเป็น1ตัวก็กลายเป็นเอามาคูณกัน2ตัวนี้คูณกันเป็น4ดังนั้นหอรมของ16 20และ24ก็คือ4นั่นเองนะคะ ต่อมา หาหอรมโดยการตั้งหารนะคะตั้งหารสั้น ตั้งเลย16 20 24อะไรคูณกันได้16ให้เอาเป็น จำนวนเฉพาะมานะคะให้ได้2 3 5 7อะไรอย่างเงี้ยค่ะ2 6 2อะไรได้16ใช่ไหม2 8 16 2 10เป็น20 2 12เป็น24แล้วเราเอาแม่2ตัดอีกเพราะว่ามันเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ8 10 12ตัวที่หารง่ายๆเลยก็แม่2 2 4 8 2 5 10 2 6 12ต่อมาจำไว้ว่าหอรมต้องหารลงทุกตัวนะคะ ในเมื่อมันเป็น4 5 6มันไม่มีตัวไหนที่สามารถหาร3ตัวลงได้พร้อมกันใช่ไหมถ้าเอาแม่2ก็ลงได้แค่4กับ6ใช่ไหมแต่แม่5หารไม่ได้ถ้าเอาแม่5หารได้แค่แม่5แม่4กับ6หารไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นเราก็จะเอาคำตอบมาคูณกันเลยนะคะตัวที่หารข้างหน้า2ตัว2คูณ2เท่ากับ4ดังนั้นหอรมของ16 20และ24คือ4นั่นเองเอาแค่ตัวข้างหน้าตรงนี้มาคูณกันนะคำตอบ ให้นักเรียนดูวิดีโอเพื่อความเข้าใจค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจทุกคนนะคะแล้วก็ teacher ฝากใบงานนะคะการหาหรมนนะคะ มาดาวน์โหลดได้เลยสำหรับวันนี้ teacher ลาไปก่อนบ๊ายบาย